สุคน
จ้าจ้า
<laughs> FC ให้ตามโค้งสุดท้าย
โอ้โค้งสุดท้ายวันนี้ จะเป็นเลขนี่แล้ว338นี่แล้ว
ฝันหรือบ่
ตัวเดียวเลย
ฝันบ่จ้า
ฝัน แมนฝันตั้งแต่คืนวันอังคารแล้วคืนวันอังคาร ตื่นขึ้นมา5
เออ
ทุ่มนี่แหละ ตอนแรกตอนในความฝันน่ะนอน คือจังคนเสียงคนหลายๆนี่แหละว่า พระพิฆเนศมาแล้วว่าซั่นเด้
โอ้
ที่นี่ก็เลยเหลียวขึ้นไปเบิ่งเทิงฟ้า เป็นแสงวาบมาสีขาวแล้วบัดที่นี่เป็นคือจังอันแสงสีทองเป็นละอองลงมาแหม
อืม อ
ละอองสีทองคือืจังเพิ่นจุดพลุอันแหม
ม คือฝันดีแท้
โปรยลงมาบัดที่นี่ก็ นิมิตก็เป็นเลข 38ตัวเดียวแล้วเพิ่นก็ไปเลย
อืม โอ้เป็นเลขเลย
จ้าแม่นเป็นเลขเลย เป็นเลขคือจังตอน งวดที่ออก7557นั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าหังพิเศษขึ้นมาคือเป็นแสงสีทองนี่ล่ะเป็นพลุสีทอง
เป็นผู้ แตกแตก
แม่น
แตกต่ำเลยบ่ค่ะ
บ่แตกต่ำเด้แต่ว่าหังเป็นคือจัง บ่มีเสียง หังเป็นคือจังแสงพลุอันแหม
อืม ค่ะ
เป็นละอองสีทองเลย
โอ้คือฝันดีแท้
แล้วก็ตื่นขึ้นมา ว่าสิถามปู่เนาะว่าสิข่มตาเจ้าของหลับว่าสิถามปู่ว่าเป็นเลขตัวนี้แท้อยู่บ่ปู่ว่าซั่นติ ก็หายไปแล้วปู่เพิ่นก็บ่ได้อยู่ให้ถาม
จ้ะ 38ตัวเดียว
38ตัวเดียวเลยค่ะ
บาดนี้115ที่ปล่อยมาแต่ต้นคลิปล่ะค่ะเอาคือเก่าเนาะ
กะลองเบิ่งก็ได้ค่ะเพราะว่าเป็นเลขของพระอาจารย์เพิ่นให้มาตั้งแต่งวดที่แล้ว
อืม
ค่ะ เพิ่นให้มาแต่งวดที่แล้วแล้ว ก็ลองพิจารณาเบิ่งก็ได้ค่ะสองหางก็สิบ่ปานใดดอกเนาะ
ค่ะบัดนี้อันสามตัวนี่บ่มีบ่จ้า
สามตัวนี่บ่มีเลยจ้ะบ่ได้ฝันเลย ฝันแค่นั้นเลยฝันตะแคน15เลขพระอาจารย์ให้มาแล้วก็ กับเลข38นี่ล่ะ
อืม
ที่เลขพระพิฆเนศมาบอกนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่คิดว่าเลขพระพิฆเนศนี่งวดนี้น่าจะเป็นงวดสุดท้ายแล้วล่ะ
อ้าวคือสิงวดสุดท้าย
อันเคยขอเพิ่นไว้3งวดแม่จ้ะ
อืมขอไว้สามงวด
ค่ะ งวดนี้น่าสิเป็นงวดสุดท้าย แต่คันว่าคนถ้าเด็ดถือนำหลายก็บอกว่าถือคือกันล่ะค่ะว่าเพิ่นสิมาอีกบ่ก็ถ้าเบิ่งอีกเนาะ
จัง จ้าเฮาก็ค่อยเริ่มขอใหม่ก็ได้ค่ะ <laughs>
ค่ะแต่ว่าสิว่าอยู่โอ้ยปู่ท่านได้ เพิ่นท่านได้ถือนำปานใดก็สิขอให้อีกอยู่ดอก
จ้า
หาเทื่อบุญสมพงษ์กันเนาะ
จ้า
พอได้ฟังพอได้ฟัง
ตั้งแต่เมื่อนั้นที่ไปล่ะ เจอพี่ริต้าเปิดองค์พ่อพระพิฆเนศเนาะค่ะมื้อนั้นบวงสรวงบ่จ้า
เป็นจังใดแน่ค่ะ
ก็เลขของพี่ริต้าก็เข้ามาตลอดเลยเนาะค่ะเนาะ
จ้าแม่นค่ะก็เข้ามาตลอด
<laughs> อะ
ถ้าเกิดฝันเห็นพระพิฆเนศก็ว่ามันบ่พลาดแล้ว
อืม
งวดนี้ก็สิคือกันนั่นล่ะคิดว่า
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นมาแป๊บเดียวนึงที่ห่างเป็นแสงแสงงามงามดอก
อืม
เป็นแสงออกงามงามเป็นแสงผู้แสงไฟ
ค่ะ
จ้าเราก็เลยเลขเท่านั้นล่ะเพราะแต่ว่าสิถามปู่ว่าแม่นโตดีแท้บ่ปู่เพิ่นก็บ่ว่าเพิ่นก็บ่อยู่ให้ถามเพิ่นก็ไปเลย
อืม
มาแป๊บเดียว มาสุดเทื่อเพิ่นยังได้เว้าอยู่ดิแต่มาเทื่อนี้เพิ่นบ่เว้าหยังเลย
มื้อนั้น FC ว่ามันออกอีหยังเหรอฮานอยบ่หรือ
ฮานอยออก 38 38ล่าง
เออ โอ้ ค่ะ
38ล่าง แต่ก็สิมีเปอร์เซ็นต์มาอีกอยู่บ่ฮึ หวยไทยสิบ่มาอยู่บ่หวยใหญ่
ก็สิบ่มาอยู่บ่อัน
เคยออกอยู่ดิ
จ้า
ออกเทิงลาวออกเทิงไทย
มื้อนั้นอันเบิกทรัพย์ก็ฝันว่าปู่มาเขียนให้383มันออกฮานอย833ได้แม้ทั้งสามตัว มันสิมาอีกไทยอยู่บ่จัก
เนาะเฮาก็สิ บอกบ่ถือเด้ ก็บ่ได้หลายหลายโตเนาะ
แม่นบ่หลายตัวบาดนี้
38 38
เบิกทรัพย์ถามแน่จ้าสามนี่เป็นแปดได้บ่
3นี่เป็น8ได้บ่วะติ
จ้า
เป็น8ได้บ่เพิ่น ปกติแล้วพระพิฆเนศก็บ่ได้ให้ลดบ่ได้ให้แปรเลยเด้
ตรงๆเลยเนาะ
แม่นค่ะ
จ้า
เพราะว่าสังเกตเบิ่งมาของงวดที่แล้วบ่มีการเพิ่มแต้มหรือลดแต้มมีตั้งแต่ ซื้อกลับเอาเท่านั้นแล้วก็บนบวกล่างสินะ
ค่ะคือของ
ค่ะ
พี่ริต้าจะตรงๆเลย
ค่ะ ตรงๆเลย บ่ได้ลดแต้มบ่ได้เพิ่มแต้มมีตั้งแต่ซื้อกลับไปกลับมา3883บนบวกล่าง
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้อันอยู่อัน แขกหลายบ่ค่ะเห็นแขกไปหลาย
บ่ค่อยมีแขกมาดอกค่ะมีตั้งแต่โทรมาจ้ะ
อ๋อส่วนมากโทรมาเนาะ
จ้ะส่วนมากก็โทรมาโทรมาแล้วก็โทรเบิ่งดวง
ค่ะดูดวงได้
ค่ะเดี๋ยวนี้ เบิ่งดวงกับแม่นขึ้นเด้ทุกมื้อนี่
<laughs>
แม่นขึ้นเพราะว่ารู้สึกว่าองค์พ่อเพิ่นมาประทับนำมาซอยนำนะลาเบิ่งดวงเบิ่งหยังจ้ะ
โอ้ ค่ะสาธุ
บ่คือสุเทือสุเทือนี่ก็ยัง ได้จับไพ่แบบ คือจังจับตามวันเดือนปีเกิดเดี๋ยวนี้บ่ต้องจับตามวันเดือนปีเกิดเลยขอให้ฮู้แต่ชื่อกับเห็นหน้าเท่านั้น
จ้า <laughs> ขึ้นเลยแม่นบ่ค่ะ
ขึ้นเลยพระพิฆเนศก็ขึ้นมาเลย
โอ
เพิ่นก็มาซอยเฮ็ดงานอยู่
้สาธุบารมีค่ะ
ซอยจับไพ่จับหยังก็เลยว่าเออแม่นขึ้น หลายๆคนก็ว่าเบิ่งแม่นขึ้นอยู่
สาธุ สาธุสาธุค่ะดีใจนำเด้
สาธุค่ะ
อค่ะงวดที่สามงวดสุดท้ายคันจั่งใด งวดนี้คันเข้าอีกก็ขออันพ่อเพิ่นใหม่ ขอขึ้นครูเพิ่นใหม่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะคันแม่นจั่งใด ก็ลองเบิ่งเนาะเพราะว่า มันก็บ่แน่บ่นอนเนาะห่าเทื่อเพิ่นอยากมาให้อีกเนาะ
จ้า เอาจั่งใดก็
คันแม่นฝันอีกก็สิบอกเบิกทรัพย์คือเก่าหั่นล่ะ
จ้าจั่งใดก็ต้องขอบคุณเนาะค่ะเนาะมีสองหางงวดนี้ซื้อไม่ยากค่ะ
จ้ะจ้ะ
ขอบคุณพี่ริต้าเป็นแนวทางให้กันจั่งใดก็ต้อง โทรหาทางช่องโลดเด้อพี่กันมีอีกโค้งสุดท้าย
ได้ค่ะได้ค่ะคันแม่นมีก็สิ
<laughs>
โทรหาเบิกทรัพย์ดอกค่ะว่ามีอีกคือจั่งใดคันบ่มีนี่ก็สิแม่นเท่านี้ล่ะค่ะ
จ้าสาธุจ้าขอบคุณพี่ริต้า
จ้ะ จ้ะ
ครับนะครับเป็นแนวทางนะครับผมพี่ริต้านะฮะ ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผม ครับ FC รอเยอะนะครับผมสำหรับแนวทางพี่ริต้านะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ